มาค่ะมื้อนี้ได้แกงหน่อไม้สดใส่เห็ดโคนหรือเห็ดปวกบ้านเฮานะคะ คลิปนี้นะคะน้อยถ่ายไว้ตั้งแต่วันเสาร์นะคะ แต่ว่าตัดคลิปบ่แล้วนะคะ จริงๆมื้อนี้ก็ตัดแล้วแต่เช้าแล้วล่ะค่ะ แต่ว่ามื้อนี้ไปธุระเบิดมื้อเลยบ่ได้อัดเสียงนะคะ ก็เลยมาอัดเสียงยามมื้อแลงมื้อนี้เลยมาค่ำแหน่จักหน่อยนะคะก็ตามคลิปเลยค่ะ แกงหน่อไม้สดใส่เห็ดปวกนะคะนั่นก็ออกไปสวนตามปกติวันหยุดนั่นล่ะค่ะ แต่ว่าผัดออกไปแล้วผัดคิดจั่งใดบุเลยว่าอ้ายน้อยไปส่องเบิ่งเห็ดก่อนเด้อจักคราว เพิ่นเลยว่าไปโลดว่าซั้น พ่อบ้านเพิ่นก็ไปตัดหญ้าอยู่ท่วนๆพู้นค่ะ น้อยก็มาหาเห็ดหาแงะหาไง่นี่ค่ะ ตอนแรกไปเห็นเห็ดเฒ่าจักเห็ดหยังบุก็เลยไปแงะเบิ่ง ย่างไปย่างมาย่างซอกเบิ่งเห็นเห็ดปวกสองดอกนะคะ ก็เลยย่างหาหมู่เพิ่นก็เลยบ่เห็นเลยโง่กลับไปเอาดอกเก่านี่ล่ะค่ะ สองดอกนี่ก็บานแล้วนะคะ ก็เลยว่าโอ้บ่เห็นอีกจักหมู่บ่พอได้หมู่แกงก็เลยว่าจั่งซี้ ก็เลยย่างอ้อมไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะย่างอ้อมไปอีกฝั่งหนึ่งก็เลยมาเห็นนี่ล่ะค่ะนี่
มาจ้ามานี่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 อีหยังนี่อีหยังนี่กำลังโผล่พ้นดินอยู่นี่อุ้ย
ดอกกำลังเป็นเขาเอิ้นหยังเป็นจีมบ่
บ่เคยได้ ปีกายนี่ก็มานี่ก็ได้สองดอกเนาะค่ะหม้องนี้เห็นบ่
กำลังโผล่พ้นดินนะคะนี่ค่ะยังดอกจุ่มๆอยู่บัดทีนี้ความซวยก็คือ <laughs> บ่แม่นความซวยดอกความสะเพร่าของเจ้าของนะคะ เอาขาตั้งกล้องไป แต่ว่าบ่เอาแนวหนีบโทรศัพท์ไป ก็เลยบ่มีขาตั้งกล้อง ก็เลยได้เอาโทรศัพท์อิงไว้กับกะต่านะคะ <laughs> ก็เลยได้ไปเสาะหาเห็ดนี่ล่ะค่ะ นี่ก็ไปจิ้มเอา เอามีดจิ้มเอานี่ค่ะ ดอกกำลังเป็นจิ้มๆดอกกำลังโผล่พ้นดินนะคะ ดอกเฒ่าแล้วก็มี ดอกโตถูกหนอนกินแล้วก็มี ดอกจูมก็มีนี่ค่ะกะซะกะกวาดหาหมู่มันโบ๊ยใบไม้แถวนั้นแปนเบิดละค่ะนี่ค่ะ เห็นหมู่เทื่อละหมู่ละสามดอกสี่ดอกนะคะก็จิ้มเอานะคะ เอามีดจิ้มเอา นี่ค่ะ ดอกเพิ่นบานแล้วก็มีแต่ว่าก็กำลังพอดีแกงค่ะบ่ถึงกับว่าเฒ่านะคะ นี่ดอกเฒ่าแล้วก็มีบ่เห็นเนาะค่ะ นี่ค่ะ ดอกจุ่มๆเอาเสียมงัดเอาค่ะนี่ค่ะม่วนขนาดหาเห็ดแม่นเห็นพ้อหมู่ใหญ่กว่านี้คือสิม่วนคือสิบ่ออกจากป่าเห็ดนะคะ นี่คือพ่อบ้านเพิ่นมาถ่ายคลิปให้แล้วนะคะ เพราะว่าน้อยเก็บไปสักพักเพิ่นก็เอิ้นมาใส่คือมีแท้เดี๋ยวนี้ได้อยู่บ่เพิ่นว่าก็เลยว่ามาเบิ่งเอาก็เลยว่าเพิ่นมาเพิ่นก็มาเห็นโหเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยได้มาถือโทรศัพท์ถ่ายคลิปให้นั่นล่ะค่ะ แต่ว่าก็ตากล้องก็ตากล้องมือใหม่เนาะค่ะ ได้จับมือกันได้บอกว่าเออถ่ายจั่งซี้ให้มันเห็นจั่งซั้นจั่งซี้เถียงกันคาป่าเห็ดนะคะ <laughs> ใครอยู่ดอกมันอยู่สวนเจ้าของแม่นไปอยู่ป่าทางอื่นเขาสิว่าผู้ใดมาเถียงกันนะคะ ปีกายนี่น้อยก็ได้อยู่นี่ล่ะค่ะ แต่ว่าน้อยได้สองดอกแล้วน้อยก็บ่เคลียร์หา ปีกายนี่น้อยก็แล้วเลย เพิ่นผู้เพิ่นอยู่ใกล้บ้านอยู่แถวนี้เพิ่นก็คือสิมาหาดูอยู่ดอกค่ะ เพราะว่าย่าว่าหม้องนี้น่ะเห็ดปวกมันออกหลาย แต่กี้เขาเจ้าหาได้บักหลายว่าซั้น อันนี้เราถมแหน่แล้วเพิ่นก็เลยได้ส่ำนี้ล่ะค่ะ เพิ่นก็ออกพอเราให้เราได้แกงแกงหน่อยหนึ่งนะคะ แล้วแล้วก็มาเข้าป่าหน่อไม้ต่อนะคะ หน่อไม้ก็เป็นหน่อไม้หนามนะคะ หน่อไม้ไผ่บ้านเอายากยากหาสิได้แต่ละหน่อเลือดตกยางออกนะคะ เพราะว่า อันหนามมันบาดมือนะคะ เบิ่งแหน่กลมๆเงยๆอยู่ข่อยก็สู้ชีวิตคักเด้เดี๋ยวนี้ได้หน่อไม้มาสองหน่อนะคะ ไปบัดทีนี้เฮาได้แนวอยู่แนวกินแลงแล้ว อันนี้คือผลงานมื้อนี้นะคะ แนวกินแลงจากธรรมชาตินะคะก็สิไปแกงเห็ดปวกนี่ล่ะค่ะ ใส่กันกับหน่อไม้นะคะ เสร็จแล้วก็มาซ้อมตีนเพิ่นออกนะคะ กลับมาฮอดบ้านแล้วก็มาหาเก็บผักหญ้าอ้อมรั้วอ้อมสวนบ้านเฮานี่ล่ะค่ะ มื้อนี้ก็ได้มาเก็บผักขาริมรั้วอีกแล้วนะคะ เสร็จแล้วพ่อบ้านเพิ่นก็ดังฟืนให้เรียบร้อยนะคะน้อยก็มายำหน่อไม้นะคะต้มไว้ให้เพิ่นจืดนะคะ ระหว่างนี้นะคะน้อยก็สิไปชาร์จแบตโทรศัพท์ไว้ซะก่อนนะคะ แบตโทรศัพท์ก็เริ่มเสื่อมแล้วนะคะ เสร็จแล้วก็มาทำการตำข้าวเบื่อนะคะ ไปเก็บยะนางกับยะนางหม้องเก่าแล้วค่ะหน้าบ้านนะคะตำข้าวเบื่อแล้วแล้วก็เตรียมน้ำแกงนี่ค่ะตำจนเพิ่นแขนอันตันนะคะ เทน้ำเปล่าลงไปคนให้เพิ่นเข้ากัน ซ้อนเอากากออกค่ะนี่ค่ะ เอากากออกเบิดแล้วเราก็สิได้น้ำแกงนะคะ เสร็จแล้วเราก็ทำการค้างหม้อนะคะ อันนี้น้อยเอาเอาเข้ามาแกงในบ้านนะคะ เพราะว่ามันมืดเนาะแกงข้างนอกมันบ่เห็นหุ่งนะคะเราก็เอาหน่อไม้ที่ต้มจืดแล้วล่ะค่ะใส่ลงไปนั่นเห็นบ่ผักบ่ทันจ่อยใส่น้ำยะนางลงไปนะคะต้มให้เพิ่นเข้ากันนะคะ คนบ่ให้เพิ่นติดกระทะนะคะ เสร็จแล้วเราก็ทำการปรุงรสด้วยปลาแดกนะคะยานางสุกแหน่จักหน่อยแล้วเราก็ใส่เห็ดที่เราหามามื้อนี้ล่ะค่ะลงไปเบิ่งแหน่ล้างแล้ว ดอกขาวจูนพูนอยู่นะคะ คนให้เพิ่นเข้ากันนะคะ เสร็จแล้วเราก็ทำการหว่านผักหว่านหญ้าที่เราไปเก็บมานั่นล่ะค่ะลงไปผักขากับยอดบักบวบนะคะ มื้อนี้น้อยก็คนให้เพิ่นเข้ากันนะคะกะว่าผักขายอดบักบวบเพิ่นสุกเพิ่นยุบแล้วนะคะเราก็ชิมรสเบิ่งลืมใส่น้ำปลากับผงชูรสนะคะ ก็เลยเหยาะใส่นำก้นนะคะ เสร็จแล้วเราก็หว่านลูกโดดลงไป ลืมคาวค่ะ จริงๆลูกโดดมันต้องใส่ตั้งแต่พร้อมผักพู้นล่ะค่ะน้อยก็ว่าอยู่น้อยลืมอิหยังว่าซั้นลืมใส่ลูกโดดนะคะ เสร็จแล้วเราก็ชิมรสเบิ่งนะคะ ได้รสชาติที่ถูกอกถูกใจแล้วเราก็ไปค่ะบัดทีนี้พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ แกงหน่อไม้ใส่เห็ดปวกของเราเห็ดปวกหาเองแซ่บแซ่บมันแซ่บรึมันเมื่อยบุ <laughs> ก็ทำการตักเสิร์ฟใส่จานนะคะ แกงหน่อไม้มื้อนี้นะคะพ่อบ้านก็นอนแล้วนะคะ เพราะว่ามันดึกแล้วนะคะ <laughs> เราก็เลยได้ไปซื้อกับข้าวอยู่ตลาดโต้รุ่งมากินนะคะ แกงหน่อไม้เราก็บ่ท่ากินนะคะน้อยก็เลยได้แบ่งไว้สองพูดนะคะ พูดหนึ่งก็เอาไว้ให้พ่อบ้านนะคะ อีกพูดหนึ่งก็เอาไปส่งย่านะคะ แบ่งไปสู่อากินนำนะคะ ก็เลยได้กินคนละบ่วงสองบ่วงนี่ล่ะค่ะ มันบ่หลายเนาะค่ะเห็ดเราก็ได้บ่หลายหน่อไม้เราก็ได้บ่หลายนะคะ นี่ค่ะสดแซ่บๆนำกันค่ะ